นี่ผลไม้หลายๆชนิดเลยค่ะ เอ๊ะแต่ว่ากินข้าวก่อนเนาะ
กินข้าว
กินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกินผลไม้ค่ะ ซื้อน้ำสิง ทุเรียนอันนี้ลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่นี่ได้แค่2ลูกนะคะทุกคน มีตะไคร่มีสาหร่ายเต็มเลยค่ะ แต่น้ำสะอาดอยู่นะคะ น้ำเย็นเป็นน้ำ สวัสดีค่ะ Myzapa by baiya นะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ พอดีพี่เขาเมื่อกี้เพิ่งโพสลงไปในเฟซเพิ่งจะได้มาเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาตอนนี้เขาอยู่ในสวนนะเพราะว่าเขาจะลงพืชลง ต้นผลไม้ผักผลไม้ลงดินนะคะ ถามเขาว่าตอนนี้ยังอยู่ในสวนใช่ไหมเราจะไปเที่ยวได้ไหมเขาบอกว่ามาเลย ตอนนี้อากาศกำลังดี เพราะว่าฝนตกค่ะช่วงนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาพี่เขาที่ในสวนรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทเขายังทำไม่เสร็จนะคะ เขาบอกว่าเขาจะตั้งชื่อว่าอีควาย <laughs> อันนี้คือแค่คร่าวๆนะคะ ยังไม่ได้ตั้งเป็นทางการนะคะ แค่เซลกันเล่นๆเฉยๆนะคะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราจะเอาผลไม้ที่เราไหว้พระนี่แหละ เพราะว่ามันเยอะมากๆ เรากินสักสองคนเรากินไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินที่นู่นกันเดี๋ยวเราจะไปฝากเขา เดี๋ยวเราจะไปกินกับพี่ด้วยกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปล้างของก่อนค่ะ โอเคล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปส่วนหนึ่งที่เราคิดว่ามันเก็บไว้ได้ไม่นานนะคะกับ ลอกองเงาะสาลี่น้อยหน่าแล้วก็อัน กระท้อนเราจะเอาไปนะคะ เพราะว่าเราเก็บไว้นานไม่ได้นะคะมะละกอก็จะเอาไปด้วยค่ะ เราเก็บไว้นานไม่ได้นะคะ โอเคเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ในกระติกค่ะ ค่ะผลไม้ที่เราจะเอาไป เราจะเอามะละกอไปนะคะ มะละกอลูกเล็กเราจะเก็บไว้กินนะคะ ลูกใหญ่เราจะเอาไปค่ะ อันนี้ลูกใหญ่หน่อยนะคะ เราจะเอาไปด้วย เพราะว่าเราไปกันแค่2คน แล้วก็อยู่ในที่สวน2คนนะคะ คิดว่าถ้าเอาไปเยอะคงกินไม่หมดค่ะ นี่กระท้อน2ลูกใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็นิ่มแล้วนะคะ น้อยหน่าค่ะกำลังกินเลยค่ะ เอาไปเลย ไม่ได้กลับไปนะคะ รุ่นนี้ก็เอาไปด้วย แล้วก็ ลองกองก็เอาไปเลยค่ะ เงาะก็เอาไปเลยค่ะ เดี๋ยวกินไม่ทันนะคะสาลี่ก็เอาไปด้วยค่ะ เรากินไม่ทัน ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนเลยนะคะ แวะซื้อทุเรียนเจ้านี้ด้วยนะคะ ใบย่ามาถือที่ใหม่แล้วนะคะ นี่ อันนี้เขาจะปลูกผักแต่ว่าเขายังไม่ปลูกนะคะเขาปลูก ต้นมะนาว แล้วก็มะเขือพวงค่ะลงไปแล้ว แล้วก็กระท่อมนี่ซุ้มกระท่อมตัวนี้นะคะ เราปลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทักเจ้าของนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกินข้าวกับอะไรคะ
ดีจ้าขึ้นบ้านเชิญขึ้นบ้านก่อนค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวค่
อ่า
ก๋วยเตี๋ยว
ะ
ก๋วยเตี๋ยว
หนูมี
มีทุเรียนมาฝาก เตี๋ยว
ผลไม้มาฝากหลายๆชนิดเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแถวนี้
โอ้ก๋วยเตี๋ยวทำไมไม่มีรสชาติเลยอ่ะมัน
ก็ไม่ได้ปรุงนี่จ้าแถวนี้ถุงละ20
อ๋อเหรอ
บาท
20
20 บาทโอเค
ก๋วยเตี๋ยวพื้นที่
ไก่
มี
หาไก่ย่างไม่มี
อะไรเหรอ
เออเอา
นี่ เขามีผลไม้ค่ะเอ๊ะเขามีซื้อซูชิมาด้วยค่ะ
อ่ะ
แล้วโอ้โห
ค่ะ มีผลไม้หลายๆชนิดเลยค่ะเอ๊ะแต่ว่ากินข้าวก่อนเนาะ
เออ โอ้โห
กินข้าวก่อนสิหนู
กินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกินผลไม้ค่ะ
กินข้าวก่อนดีกว่า
โอ้
เออ
ยังมีอีกเยอะ
ไก่บ้านพี่ยิ่งคฤหาสน์กว้างใหญ่
เออ
เออรอพี่อะไรนะพี่หญิงนี่
พี่หญิงไม่มาแล้ว
ขอกิน พี่เขาซื้อน้ำอะไรสารพัดสารเพเลยนี่น้ำโคก
โอ้แล้วก็ซื้ออ่ะได้
ซื้อน้ำสิง
มีน้ำแข็งมา เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อมีพี่ไก่เขาซื้อน้ำแข็งอันนี้น้ำ
น้ำเลยอ๋อได้
ค่ะน้ำเย็นๆค่ะ น้ำเย็นๆ
ซื้อน้ำแข็งมาสองแพ็ค
พี่ ไม่มีกระติมาอยู่ค่ะกระติมา2
อ๋อ
ใบ 3 ใบด้วยซ้ำค่ะใส่น้ำให้มันเย็นๆก่อน
อ๋อ
มีน้ำแข็งยังคะ
มี
อันนี้นะ
ไม่อันนี้ก็มีค่ะนึกว่าพี่ไม่
นี่เปิดแล้วเนี่ย
แต่เราเตรียมพร้อมจริงๆนะ
โอเค
อ๋อไม่ต้องตอนนี้เพราะว่าน้ำมันน้อย
ซื้อน้ำปลาหวานด้วยนะคะน้ำปลาหวานกินกับกระท้อนค่ะ
น้ำไม่พอก็น้อย แต่อันนี้ไม่ได้เอา
ปาร์ตี้ข้าวกันเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราจะปาร์ตี้ผลไม้กันต่อค่ะ
เอ้ยมาทำอะไรหมาน้อย
ปาร์ตี้ผลไม้ ปาร์ตี้ทุเรียน อันนี้ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่นี่ได้แค่
โอ
เออ
2 พูนะคะทุกคน
้
แล้วก็
หุย
อะไร
โค้กกินกับไอ้นั่นได้ไงล่ะ
อันนี้ได้ไปแพ็ค
จิบจิบไม่เป็นไร
กินได้ทุเรียนใช่ไหมเลี่ย
โหลเบลอเลยเอาทุเรียน
จิบจิบเอา
ๆกินอะไรทุเรียนเหรอ
เออ
กินได้ ผม
เดี๋ยว
พี่กินอะไรคะ
กินประจำ
เดี๋ยว
พี่กับพวกเขาเอา
มันอันตราย
โอเค ปาร์ตี้ไหม อุ้ยสวย
โอ้โหซื้อที่ไหนมาเนี่ยแต่ละลูกแต่ละอย่างโอ้โหลูกใหญ่
อันนี้ กินขอไหว้ปะหนูไหว้พระ
กินได้ทั้งนั้นถ้าไหว้พระ
ไหว้พระไหว้พระไม่ได้บนอะไรหรอก แค่ของานขอการดีๆพอ
ของใบย่าไหว้พระที่บ้าน
ขอให้สามีรักสามีหลงพอ
อืม
โอ้ยแค่นี้ไก่มันก็ไปไหนไม่ถูกแล้ว
เออ อ่ะหมด
เอาอะไรดีคะเอาอันนี้ป่ะมันมีน้ำปลาหวาน แต่หนูสนใจอันนี้มากกว่าแต่เราไม่ได้อบมีดมา
มี
มีใช่ไหมคะ
มี
มาย่าจะกินกระท้อนนะคะกระท้อนหวานปุยฝ้ายค่ะแต่ว่า
กินเลยลองชิมดูพี่
นี่ก็จะอร่อยกว่าดูสภาพแบบ
เออ
ลองดู
มีเม็ดใหญ่
โอ้
ลองดูก่อน
มันดำนิดนึงนะคะแต่
ชิม
กินน้อยหน่าก่อนน้อยหน่ามันหวานสุดนี่ว่า
ว่ามัน ยังไม่เข้าเนื้อนะคะ
เออ
หวานน่าจะหวานแหละ
เออกินอย่างอื่นแล้วจืดหมดต้องกินน้อยหน่าก่อน
เห็นนี่เราที่ถึงทุเรียนใต้ไก่ที่เรา
นะ
นี่สองคนทำกับข้าวกันเองบ้างหรือซื้อ
เชื่อ มีร้านตามสั่งโทรสั่งเขามาส่ง
อืมแล้วลูกพี่อุ๋ยยังอยู่ ที่ห้องป่ะ ลงมาเล่นกันไหมเนี่ย
ไอ้นั่นก็เรียนตั้งแต่เช้ายันเย็น
เหรอ
ไอ้นี่ก็เรียนตั้งแต่เช้ายันเย็นมืดก็ต่ออีก
ทำหอมนี่ครับ
น้ำจิ้มไง
เออ มันมีอยู่เจ้าไอ้ตรงหน้าห้องพระขายดีเนาะไอ้มะม่วงน้ำปลาหวานเนี่ย
โอ้ ระฆังทอง ระฆังทองไง
มันทำให้คล้ายสูตรเนี้ยหอมหอม
อืม
แต่หอม
ใส่กุ้งตัวใหญ่ระฆังทอง
เลย เห็นคนมันยืนรอกัน ไอ้เราก็ไม่เคยเราเคยซื้อกินไหม
เอาความเปรี้ยวอ่ะ
เอาความเปรี้ยวใช่ไหม
อืม
ฝาด
เรียกคนฝาดเนี่ย
เปรี้ยว ไม่ยากไม่ยากปอกเปลือกก็หนานะ
แล้วส่วนสัตว์อะไรปลูกอะไรอ่ะเรื่องฝาปลูกอ่ะปลูกอะไรปะ
อันนี้มันลงไผ่
ลงไผ่เหรอ
มันจะทำเป็นบ้านมันว่ามันจะทำเป็นบ้านดิน
อืม
ตรงนี้ทำบ้านดินมันน่ากลัวไง มันเสี่ยงน้ำท่วม และดินถ้าเกิดว่าโดนน้ำท่วม
ไปเลย
เดือนหนึ่งก็
พังเลยอะ
พัง
ต้นทุนเท่าไหร่บ้านดิน
หลังราคาเขาบ้านปูนเลย
อืม
ถ้าจ้างเขานะ
บ้านดีทำยากกว่า
อืม
บ้านปูนนี่คือแบบไปซื้ออุปกรณ์มาแค่ทำ
อืม
ก็เสร็จแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้เขามีก้อนดิน สำเร็จไง
ก็ลงบ้านน็อกดาวน์ไม่ดีกว่าน็อกดาวน์อะไรเงี้ย
มันไม่ทน
ถ้าน็อกดาวน์นะ
แล้วราคาก็ต่างกันไม่มาก
เห็นเพื่อนทำอยู่นี่เลยไอ้ตู้คอนเทนเนอร์อะทำที่ปราจีน
อืม อืม
เอาตู้คอนเทนเนอร์ลงอืม แพงนะตู้หนึ่งเป็นแสนนะ
แพงสิ
อืม
มันต้องบิ้วข้างในเพื่อที่จะให้ กันความร้อนอ่ะ
อืม หมาตัวนี้น่ารักอ่ะ
ก็นี่แหละที่นอนอยู่เนี่ย
อืม
อะไรให้แน่ปะ
ที่ด้านหลังติดลำคลองด้วยนะคะ แต่ว่าน้ำจะไม่ค่อยเยอะ มีตะไคร่มีสาหร่ายเต็มเลยค่ะ แต่น้ำสะอาดอยู่นะคะ น้ำเย็นเป็นน้ำยักสะอาดอยู่ยังขาวอยู่ไม่เหมือนน้ำในกรุงเทพนะคะ น้ำในกรุงเทพเป็นริมคลองอ่ะ ดำปีเลยค่ะ นี่ค่ะเอาลมมะพร้าว เพื่อลมเมื่อเช้านะคะ ส่วนหลุมนี้เขาจะทำห้องน้ำค่ะขุดหลุมไปแล้วแต่ยังไม่มีใครมาทำนะคะเขาบอกว่าพรุ่งนี้ชาติจะมาค่ะ แล้วก็ ตัวนู้นครับโลมะนาว ค่ะแล้วก็มะเขือพวงค่ะ แต่ว่าใบย่าว่าจะมาลงให้ จะมาช่วยเขาแต่ว่าเขาปลูกก่อน พอดีใบย่าติดงานค่ะ อันนี้ก็ทำเป็นบ่อปลานะคะแล้วก็ริมนี้เขาจะปลูกผักค่ะ แล้วริมสุดนู้นนะคะเขาบอกว่าเขาจะทำเป็นโดรม และเป็นคล้ายๆเฮาส์อะค่ะทำเป็นเฮาส์เราบอกว่ามะนาวทำไมไม่ปลูกริมๆเขาบอกว่าเขาก็ลงไปอย่างนั้นแหละไม่แน่ใจว่าจะได้กินเปล่าเพราะว่าแก เขาบอกว่ามือมาร้อนปลูกนะไม่ค่อยได้กิน แกก็ลงมาลงตรงนี้แล้วก็หา ใบไผ่แห้งมาคลุมนะคะใบย่าว่าทำไมไม่เอาฟางมาคลุมถ้าเอาฟางมาคลุมอ่ะเวลาล้มน้ำมันจะชุ่มนานมากมันจะอยู่ได้นานค่ะ แต่เขา บอกว่าเขายังไม่ได้ไปซื้อนะคะ ที่เขาก็สวยนะคะเพื่อปรับได้ ไม่นานนี่เองตรงนี้เขาจะสร้างเป็นตึกเป็นห้องแถวห้องเช่านะคะตรงนี้ เขาบอกว่าจะสร้างเป็นแบบเป็นหลังๆน่าจะได้สัก5-6 หลัง อันนี้เขาจะปลูกผักแบบผสมผสาน ไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วก็ริมขอบตรงนู้นเขาจะปลูกมะพร้าวด้วยค่ะ ที่ติดกับถนนนะคะ ตัวนี้เขาจะปลูกผักหมดเลยแล้วก็นี่จะเลี้ยงปลาค่ะ ก็ริมฝั่งนู้นในน้ำอ่ะเขาจะปลูกมะพร้าวแต่ว่าริมฝั่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะปลูกอะไร เดี๋ยวค่อยๆอัปเดตเรื่อยๆค่ะ นี่กระท่อใบนี้นะคะกระท่อใบนี้ ราคาอยู่ที่ 29,000 นะคะทุกคน สวยอยู่แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะทน นานแค่ไหนนะคะเพราะว่าสร้างมาจากไม้ไผ่ทั้งหลังนะคะ กระไดเนี่ยมันไม่น่าจะทนนะคะเพราะว่าเขาใช้ ไม้ไผ่ปลายๆนะคะมันไม่หนา อันนี้ก็ไม่น่าจะทนเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะ อันนี้คือนั่งคุยกันนะคะเมื่อกี้อันนี้ตรงนี้คือเรานั่งกินข้าวด้วยกันนะคะ แล้วอันนี้คือข้างนอกระเบียงหลังเอาไว้ ใช้สอยอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆนะคะอันนี้คือระเบียงนั่งคุยกันค่ะแต่เรากินเสร็จเรายังไม่ได้เก็บนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอน ห้องนอนน่าจะได้เต็มที่ แบบนอนสบายๆอ่ะน่าจะ3คนนะคะ3คนนี่คือแบบนอนสบายนะคะถ้า4คนนี่อาจจะแออัดไปนิดนึง เรื่องระบบ อากาศหายใจนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไปทำเป็นหิ้งเก็บ ของ เก็บเครื่องใช้เครื่องนอนของเรานะคะ ตรงนี้เขาทำแบบหน้าต่าง ก็3บาร์นะคะบาร์ที่1บาร์ที่2แล้วก็บาร์ที่3ค่ะตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดาดฟ้าไม่ใช่ดาดฟ้า ข้างบนมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็กัน ความร้อนได้ดีอยู่นะคะจริงๆตอนนี้ก็น่าจะประมาณอยู่ที่ 36-37 องศานะคะแต่ว่าอากาศไม่ได้ร้อนอบอ้าวสักขนาดนั้นนะคะณตอนนี้นะคะ สวยค่ะ อันนี้ก็ระบายอากาศได้ดีอยู่นะคะ เมื่อกี้เรานั่งกินข้าวกันตัวนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ ที่ก็โอเค โลโลโจนโจแบบนี้ก็ สวยค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าห้องน้ำยังไม่ได้ทำนะคะ เขาก็เลยอาบน้ำตัวนี้นี่เห็นมีกะละมังสีชมพูไหมเนี่ยเขามารอน้ำไว้อยู่ แต่ต้องอาบมืดๆค่ำๆเลยนะคะเพราะว่ายังไม่มีอะไรกั้นเลยค่ะ <laughs> ตรงเนี้ยมันมีต้นไผ่ต้นมะพร้าว ต้นไม้แบบมันคืออย่างมันไม่มีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นตึกที่แบบ เพิ่มความร้อนนะคะทุกคน อากาศจะก็เย็นๆอยู่นะคะ อันนี้คือด้านหลังกระต๊อบนะคะด้านหลังกระต๊อบคือมันจะมีแต่ต้นผลไม้ต้นวานทองหลางต้นมะพร้าวต้นไม้ต่างๆหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งแบบมันมองดูไปมันก็ไม่เห็นตึกไม่เห็นอะไรเลยไม่ซื้อดูแบบ ยาธรรมชาติมากๆเลยนะคะอันนี้ก็มีต้นกล้วยต้น พืชผักผลไม้ แล้วก็ฝั่งนี้มีแต่ต้น พืชผักผลไม้เหมือนกันนะคะแต่หลักๆคือมะพร้าวค่ะ นี่ บรรยากาศ นี่ อันนี้คือเจ้าของเขาคุยกันนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าตอนเช้าๆอ่ะตัวเนี้ยไม่ใช่ตอนดึกๆตัวนี้นะเขาบอกว่าตอนดึกๆอ่ะมี หิ่งห้อยลอยมาเยอะมากเลยนะคะเขาบอกว่า ใครจะมาดูหิ่งห้อยไม่ต้องไปถึงอัมพวาหรอกค่ะมาตรงนี้แหละใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละค่ะมีค่ะเพราะว่าตรงนี้คือแบบมียังมีธรรมชาติเยอะอยู่นะคะแต่เข้า มาจากทางเส้นหลักก็ไม่ได้ไกลมากเลยนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องไปไกลหรอกตัวเนี้ยมันเป็นขึ้นอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะที่ติดกับกรุงเทพนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราให้เขาทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยมี ที่พักมีห้องน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกทีกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะร่ำลาบรรยากาศตรงนี้ด้วยกระต๊อบสวยๆนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค สบายสบายสบาย ไปยากนะ อืม อย่างนี้ต้องล้างนะไม่ได้ต้องล้างเลย